ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวชื่นชอบที่จะไปท่องเที่ยวมากๆแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำพอสมควรในช่วงที่ผ่านมาและน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายสำคัญเป็นหัวใจของการดำรงชีวิตอยู่ของเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่กรมชลประทานครับหน้าที่ของเขาก็คือการดูแลน้ำให้กับประชาชนก็ต้องเข้าไปวางรากฐานแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำยกระดับคุณภาพชีวิตชาวบ้านให้ดียิ่งขึ้นครับเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยครับ
ท่ามกลางความงดงามของเกาะลันตา เกาะที่เต็มไปด้วยแสงแดด ทะเล และรอยยิ้มของผู้คน ที่นี่ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่คือบ้านของชาวเกาะที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ผูกพันกับผืนดิน สายน้ำ และธรรมชาติ และในวันที่น้ำคือชีวิต การเข้าถึงน้ำคือหัวใจของความยั่งยืนในชุมชน ที่บ้านสังกาอู้ อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ จึงเกิดเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
เป็นหมู่บ้านชาวเลหมู่บ้านชาวประมงที่ออกทะเลกันทั้งหมดเลย คือชาวประมงอ่ะเวลากลับจากทะเลมาจะมีป่าป่าภูเขาของอบตพอช่วงหลังๆนี้เขาไปถางป่าทำไร่ทำอะไรเขามียาทางนี้ก็ไม่กล้าจะดื่มกันแล้วแค่อาบอย่างเดียวก็แก้ปัญหาด้วยกันเนี่ยซื้อน้ำกินมาใช้เรื่องนี้ก็ผู้ใหญ่เป็นคนทำหนังสือไปบอกว่าที่นี่ขาดแคลนน้ำสะอาด
โครงการเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องจากเกิดปัญหาในพื้นที่หนักมาก ผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่เจ็ดได้มีหนังสือขอพระราชทานโครงการไปยังที่สำนักพระราชวังเพื่อขอให้มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำในพื้นที่ เกาะลันตาเองมีฝนค่อนข้างชุกแต่ไม่มีที่เก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งที่แล้งหนักก็จะเริ่มจากกุมภามีนาเมษาช่วงสามเดือนนี้ก็จะเกิดวิกฤตก็คือขาดแคลนน้ำประจวบกับปริมาณนักท่องเที่ยวอยู่ในช่วงของไฮซีซั่นนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณการใช้น้ำก็มากขึ้นแล้วแหล่งเก็บกับน้ำที่มีก็ไม่เพียงพอกรมชลประทานก็พิจารณาแล้วเห็นว่าควรสร้างทำนบดินพร้อมอาคารประกอบแล้วก็ท่อส่งน้ำไปยังพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ
จากการศึกษาพื้นที่และความต้องการของชุมชน กรมชลประทานได้ออกแบบระบบทำนบดินให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและสภาพดินฟ้าอากาศของเกาะลันตา เพื่อให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคตลอดปี โดยไม่พึ่งพาน้ำฝนเพียงอย่างเดียว
ผลประโยชน์ที่ได้รับนอกเหนือจากการอุปโภคบริโภคนั้นเนี่ยราษฎรในพื้นที่มีความมั่นใจเพราะมีแหล่งน้ำสำรองสำหรับใช้ทุกคนก็สามารถมีความมั่นใจในการประกอบกิจการทำอาชีพต่างๆได้ด้วยความมั่นใจ
พอมีนบดินปุ๊บน้ำขึ้นถึงข้างบนข้างล่างการใช้น้ำก็จะสะดวกกว่าเดิมชาวบ้านใช้กันได้ทุกครัวเรือนเลย ผมในนามชาวบ้านสังกะอู้ต้องขอขอบคุณชลประทานนะครับที่มาดูแลขอบคุณแทนชาวบ้านทุกคนครับ
ในพื้นที่ทุกพื้นที่กรมชลเองจะพยายามเข้าไปพัฒนาเพื่อให้เกิดความมั่นใจทุกภาคส่วนสามารถได้รับน้ำอย่างเท่าเทียมกัน
จากพื้นที่ที่เคยขาดแคลนน้ำกลายเป็นชุมชนประมงที่มีน้ำจืดใช้อย่างเพียงพอ ชาวประมงสามารถออกเรือหาปลาได้อย่างมั่นใจ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว และมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี นี่คือผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและชุมชนที่เดินหน้าไปด้วยกันบนพื้นฐานของความเข้าใจและการพัฒนา เพราะน้ำคือรากฐานของการดำรงชีวิต กรมชลประทานจึงไม่หยุดขับเคลื่อนเพื่อส่งต่อโอกาสและสร้างความมั่นคงให้กับคนไทยทุกคนอย่างยั่งยืน